สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ป้าพึ่งจะต้องไปหาคุณหมอ เพื่อตรวจตา ว่าตาป้าพึ่งหายหรือยังเนาะคุณหมอตานัดนะ แต่งตัวรีบไป อาบน้ำเสร็จก็ต้องทาแป้ง ให้สดชื่นนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมเปียกๆก็ดูดีนะตรงดี แต่พอแห้งปุ๊บก็จะฟู เป็นสิงโตเลยนะ ไปดีกว่าเล่นอยู่ได้9 โมงกว่าแล้วนะเนี่ย ขอมาใกล้ๆนะ มองให้เห็น ไปโรงพยาบาลก่อนนะ เนี่ยตาป้าพึ่ง หายแล้วนะ ป้าพึ่งกินยาครบทุกเม็ดไม่ตกหล่นเพียงแต่ยาหยอดตาเนี่ยยังเหลืออยู่ป้าพึ่งอ่ะ หยุดหยอดตั้งแต่ยาฆ่าเชื้อหมด แค่นี้นะบ๊ายบายป้าพึ่งไปโรงพยาบาลก่อนนะจ๊ะ ต้องไปให้คุณหมอตรวจตาอีกบ๊ายบาย